สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะเฮ็ดแม่น้อยมีเนื้อ อ่าเนื้อติดเอ็นเนาะแม่น้อยอยากกินมื้อนี้แดดเปรี้ยงๆอยากกินเนื้อสวรรค์เนาะเนื้อติดเอ็นสวรรค์เขาก็เอิ้นเนื้อสวรรค์นั่นแหละ น้ำเปล่า ผงนัว รสดี น้ำตาลปี๊บ จะให้ความหอม เนื้อสวรรค์จะออกหวานแน่นะคะ วันนี้จะใช้น้ำตาลสองอย่างนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บกับ น้ำตาลทราย โอ้โอ้ตายตายตาย ซอสปรุงรส น้ำมันพืชนิดหน่อย แล้วก็เกลือ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนไปให้ละลายนะคะ ส่วนเนื้อแม่น้อยออกมาจากช่องฟรีซแล้วจ้ะ รอให้ละลายก็เอามาหมักได้เลย อื้อหือหอมมากพี่น้อง หอมน่ากินจังเลย ขอเวลาคนให้มันละลายก่อนนะคะ ใส่เนื้อลงไปจ้ะ เนื้อแม่น้อยเอาไปใส่ไมโครเวฟ เพราะว่ามันละลายยากเนาะ เนื้อติดเอ็นเวลาทอดแล้วมันจะอร่อยนะ ทำแผ่นใหญ่ๆ แกะเนื้อออกก่อนจ้ะ เสียงดังนี่คือเสียงหม้อข้าวเด้อค่ะเด้อ ข้าวกำลังเดือด <coughs> เป็นเอ็นที่แม่น้อยสั่งมารอบก่อนนะคะ สั่งมาจากทางใต้ของสวีเดนเนาะ จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทอดแล้ว ในเนื้อมีน้ำตาล สีมันก็จะออกเวลาเราทอดแล้วนะคะ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปมันสีดำแห้งค่ะ มันจะมีแบบออกหวานนำเลยแล้วก็ออกแบบเข้มนำนะคะ อันนี้สุดแท้แต่พี่น้องอยากกินเลยนะคะ ชอบหวานนำหรือเค็มนำก็จัดไปจ้ะ เราก็จะนวดให้มันเข้ากัน แบบนี้นะคะ อือหือหอมหอมพี่น้อง ใส่เวลานวดจักห้านาทีเนาะ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่เม็ดผักชีนะคะ ให้มันหอม บางคนจะใช้เม็ดยี่หร่าก็ได้แล้วแต่ความชอบ ถ้าผู้ใดบ่มักเม็ดผักชีบ่มักยี่หร่าก็สิใส่เป็นงาก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดกฎนะคะ ใช้เวลานวดในจักน้อยค่ะ สักครู่นะคะ จากนั้นเราใส่เม็ดผักชีที่เราโขลกไว้นะคะ มาใส่ หอมมากเม็ดผักชีนะยังหอมเลย แล้วแม่น้อยจะมักทิ้งไว้สิบห้านาทีค่อยเอาไปตากเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้เรานวดเพราะเราต้องการให้เนื้อมันคลายโตเพราะว่าเนื้อนี่มาจากช่องแช่แข็งเราเอาไปละลายกับไมโครเวฟแล้ว แต่มันยังไม่เนื้อมันยังไม่ยังบ่นิ่มนะคะเราต้องการให้เครื่องมันเข้าสิบห้านาทีนะคะ แล้วเราก็จะนำไปตากหมักไว้อย่างนี้นะคะสิบห้านาทีค่ะ ตากแล้วจ้า ตากใส่ขันโตกนี่จะเอาขึ้นไปไว้ทั้งเครื่องสิวะแล้วกันเอออย่าเหียเด้ออย่าเหียเด้อมือยังบ่แข็งให้มันถึกแดดเนาะ แดดช่วงเที่ยงพอดีพี่น้อง ตากแม่น้อยก็จะตากซ้ำใดแม่น้อยสิตากซ้ำหมาดๆเนาะ ให้มันหมาดๆพอมันหมาดแล้วเดี๋ยวแม่น้อยก็สิเอาไปทอดนะคะ ไม่ตากแห้งมาก เอาแค่หมาดๆ ถ้าจะตากใส่นั่นมันก็จะแห้งไวอยู่ แต่แม่น้อยอยากตากใส่ขันโตก ก็เลยเอาแผ่นอันนี้มาห้องแผ่นเฮ็ดเค้กเขาเนาะ พร้อมทอดแล้วจ้า เดี๋ยวจะตั้งกระทะทอดก่อนนะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง ทอดแล้วจ้า หอมใบเออหอมเม็ดผักชีพี่น้อง แม่น้อยจะทอดหมดแล้วก็ <coughs> จะแบ่งใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาจะกินก็ออกมาให้ละลาย แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟอุ่นสักหน่อยหนึ่งหรือเสียมาอุ่นในหม้อลมร้อนก็ได้นะคะ เฮาเฮ็ดหลายๆจังซี่เฮาทอดเทื่อเดียวเลยจ้ะ เนื้อนุ่มมากเลยพี่น้องดูสิ ดูเนื้อสิน่ากินมาก สีสวยน่ากินค่ะ ชิ้นไหนสุกแล้วก็ออกนะคะ เห็นว่าแม่น้อยบ่ใส่ บ่ใส่ซีอิ๊วดำเพราะว่า ในเนื้อนะถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว เวลาเราทอดสีมันจะเข้มขึ้นมา น่ากินถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำลงไป มันก็จะดูเหมือนมันดำมาก มันสีบ่น่ากินนะคะ เวลาทอดมันจะดำมากนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะทอดให้เสร็จ ทั้งหมดเนาะดูซินี่ ชิ้นไหนสุกแล้วก็คีบออกนะคะ อันนี้ก็พอแล้ว เอาไปพัก เรียบร้อยน่ากินบ่จ้าเนื้อสวรรค์แม่ไหย่น้อยนะจ๊ะ นี่รอให้มันเย็นแล้วก็จะแพ็คเข้าตู้เย็นนะคะ บางคนใส่ในตู้เย็นธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้ามีคนหลายอยู่บ้านเนาะกับคนนั้นกินคนนี้กินมันก็จะหมดไวแต่แม่น้อยนะอยู่ผู้เดียวแม่น้อยก็จะแบ่งใส่ถุง กินนะกะว่าหนึ่งคาบต่อหนึ่งถุงเนาะ ก็สิไปใส่ช่องฟรีซไว้เวลาอุ่นก็เหมือนแม่น้อยบอกนะคะ น่ากินเห็นไหม ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเด้อ ไปแล้วจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า